เห็นคนแก่ซ้อนท้ายอยู่ แก่จนเหลือแต่กระดูก ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว ไม่ได้จับอะไรเลย เหมือนโดนหิ้วมาอย่างนั้น แต่หันหน้าไปทางด้านข้าง ไม่เห็นหน้า ผมนิ่ง นิ่งจนได้ยินเสียงเครื่องยนต์อย่างชัดเจน มึงล้อเล่นหรือเปล่า ผมถามกลับเสียงเบา มันส่ายหน้าแรงๆ เหมือนปฏิเสธความน่ากลัวนั้นจากหัวตัวเอง ถึงร้านข้าวต้มในที่สุด แสงไฟสว่างไสว ผู้คนยังพลุกพล่านพอสมควร แต่บรรยากาศระหว่างผมกับเพื่อนกลับเงียบสนิท พวกเรานั่งกินด้วยความรู้สึกเหมือนมีอะไรค้างคาในอก สุดท้ายผมก็พูดออกมา เมื่อกี้นะ เห็นมอเตอร์ไซค์สวนมา แต่ไม่ได้เห็นคนซ้อนท้ายอย่างที่มึงว่าเลยว่ะ